มุเจ้าสมน้ำหน้าข่อยบ่ สมน้ำหน้าบ้านข่อยบ่ มึง ฝนตกอย่างแห้งเลยดินั่นน่ะ พูดน่ะฟ้าก็สิฮ้อง แต่ว่า นั่นน่ะตกฮอดหัน มองหันน่ะตกเป็นชั่วโมงแล้วนะ มองนี้บ่ตกเลยนี่ มุเจ้าว่ามันเป็นหยังเหนียว เอา มึงเอา เฮ้ย มันพอสิเป็นซ้ำนี่ แรงตายเท่านั้นแหละอ้าว พูดนะ เฮ้ย
แต่ก่อนป้าเนี่ยนะ อ่าทิชชู่ปลา
คอยพ้นเอา
หลายอย่างหลายปลาอืม
โอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดคันสิเป็นจังซี่
เอา
อัน ตกสุหม่องบ่ตกแต่เฮียนเฮา พูดน่ะ เอ้ย
อืม
ปัญญาตกอย่างแห้ง